รายการปุ่ม
อ่ะ วันนี้นะผมผมจะมาทดสอบความปลอดภัยที่ เทคโนโลยีมันได้ก้าวหน้าขึ้นนะผม ความปลอดภัยที่มีมันก็จะเสียงดังนี้ฟังดู
กำลังชาร์จหยุดแล้ว ป้องกันการโจรกรรม
นี่แหละครับ คือ เทคโนโลยีมันได้ก้าวหน้าขึ้นแล้ว อ่ะ
ป้องกันการโจรกรรมทางออก ใช่ปุ่ม ไฮคิวรายการปุ่ม
อ่ะนี่ครับผมคือ เอ่อ App ป้องกันการโจรกรรมครับผม
เอ็ม พี สามปุ่มหนึ่งบวกสองปิดปุ่มหนึ่งนาฬิกา ปิดปุ่ม